สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์นะครับประจำเดือนเมษาครับในเดือนนี้ครับดาวพฤหัสจะย้ายออกจากภพมรณะแล้วก็คุ้มครองคนลัคนาราศีกันเสียทีหนึ่งนะครับแล้วก็ดาวพุธจะกลับมาเดินเป็นปกติแต่ว่าพาเลทของดาวหรือการโคจรของดาวนั้นดาวนั้นจะเริ่มโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะตามลำดับในช่วงนี้นะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันก่อนอื่นฝากกดติดตามและนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยออนไลน์นะครับสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ adminyak นะครับสอบถามขั้นตอนรายละเอียดได้นะครับข้อดีก็คือจะเรียนที่ไหนก็ได้จะดูกี่รอบก็ได้ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดนะครับทีนี้นะครับเรามาดูด้านจิตใจกันก่อนนะครับในเดือนนี้ดาวพุธเองจะโคจรถอยหลังอยู่ในภพคนรักเป็นประด้วยเป็นนิดด้วยเพราะนั้นนะครับดาวขาดกำลังทำให้การเจรจาต่อรองอะไรต่างๆไม่ดีนะครับคำพูดก็ไม่ดีจิตใจก็ไม่ดีนะครับและดาวพุธเป็นดาวการงานด้วยเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีปัญหาหลายๆเรื่องหลายๆราวประกอบกับในช่วงนี้ดาวราหูที่เล็งลักดาวราหูมาจากเรือนภพอริทำให้นะครับท่านจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดไปไหนเจรจาต่อรองอะไรกับใครพยายามมีโน้ตมีเลคเชอร์มีการอัดคลิปคลิปเสียงก็ได้คลิปวิดีโอก็ได้อะไรลักษณะนั้นสักนิดหนึ่งเพื่ออะไรครับเพื่อการโดนมัดมือชกหรือการโดนการปลอมแปลงเอกสารหรือสัญญานะครับอันนี้อันที่หนึ่งเลยหลังจากนั้นวันที่สอง ดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์เป็นดาวการเงินพอดาวการเงินมาอยู่ตรงนี้นะครับด้านการเงินท่านจะเริ่มดีขึ้นแต่ด้านจิตใจยังคงโคจรถอยหลังอยู่นะและนะครับหลังจากนั้นในวันที่ห้าดาวประจำตัวท่านได้ราชาฤกษ์ท่านก็จะคิดการใหญ่แต่ให้คิดก่อนนะครับอย่าเพิ่งปฏิบัติครับหลังจากนั้นวันที่ สิบสาม นะครับเมษาดาวอาทิตย์ย้ายราศีท่านก็จะมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ไปต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์ไปต่างจังหวัดเป็นอย่างน้อยมีเกณฑ์เดินทางไกลในช่วงดังกล่าวแล้วก็วันที่สิบหกเมษาดาวพุธครับกลับมาเดินเป็นปกติเสียทีหนึ่งทำให้ทั้งด้านการงานทั้งด้านจิตใจทั้งเอกสารสัญญาทุกอย่างเริ่มดีขึ้นจนหมดเลยครับและในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ่อยี่สิบสามครับขอโทษยี่สิบสามเมษาดาวอังคารย้ายราศีช่วงนี้ท่านก็จะมีเพื่อนฝูงหรือมีการทำอะไรร่วมกันเข้ามานะครับด้วยความที่ดาวนั้นค่อนข้างแข็งแรงและอังคารกับพุธนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนท่านจะเจอคนมากหน้าหลายตา ในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวพุธนั้นกลับไปอยู่สมโนฤกษ์อีกครั้งหนึ่งท่านก็จะเริ่มใจอ่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วและนะครับจะเริ่มหลักการเยอะแต่ต่อรองไม่ค่อยดีครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์ก็ย้ายราศีทำให้ในช่วงนี้การเงินมีปัญหาครับเพราะดาวการเงินโคจรตกภพมรณะแต่มันจะมีจุดดีอยู่นิดนึงคือวันที่ สามสิบ ครับดาวพฤหัสนั้นย้ายออกจากภพมรณะเสียทีหนึ่งทำให้นะครับชีวิตเกี่ยวกับด้านนะครับสุขภาพดีขึ้นความรักดีขึ้นและพฤหัสที่ตรีโกณถึงลัคนาจะคุ้มครองป้องกันตัวท่านเหตุไม่ดีอะไรต่างๆจะเริ่มนะครับทุเลาเบาบางลงไปจนถึงหมดเรื่องเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายนพฤหัสที่จะย้ายราศีอาจารย์แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวเรื่องการปล่อยชีวิตเช่นปล่อยปลาหน้าเขียงบริจาคเกล็ดเลือดทำบุญนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลสงฆ์อะไรลักษณะนั้นเพื่อเป็นการทำบุญนะครับเพราะว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเราอาจจะประสบเคราะห์กรรมได้หรืออุบัติเหตุใหญ่ๆช่วงหนึ่งด้วยนะครับเพราะดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวใหญ่ครับ และนะครับตัวดาวพุธนั้นจะอยู่ในราศีมีนจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาดาวพุธก็จะตกภพมรณะเพราะฉะนั้นนะครับดูแล้วพฤหัสที่ย้ายออกนะส่งผลดีกับท่านแน่นอนแต่อาจจะดีไม่สุดเพราะดาวต่างๆก็จะเริ่มย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษชีวิตจะดีแบบแฮปปี้จริงๆน่าจะเป็นช่วงพฤษภาเป็นต้นไปครับอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับสามารถโอนเข้ามาได้ที่ PromptPay เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านการเงินกันในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรโคจรอยู่ในเรือนการเงินเลยแต่ดาวการเงินเองโคจรอยู่ในเรือนภพอลิอลิแปลว่าปัญหาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หาได้แต่จะมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะอย่างไรเสียดาวศุกร์นั้นมันกำลังจะเป็นอุดเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองนั้นนะครับก็นะครับหาได้ครับแต่ว่าอาจจะติดขัดมีปัญหาอาจจะเป็นเพราะตัวท่านนั้นหลักการเยอะการตัดสินใจไม่ดีหรือนะครับตัดสินใจล่าช้าไม่ทันกินทำให้เขาเรียกอะไรควรจะได้เยอะกว่านี้แต่ไม่ได้เท่าที่ควรที่จะเป็นจะต้องได้ครับหลังจากนั้นวันที่สองดาวศุกร์นั้นย้ายไปทับตัวท่าน มีเกณฑ์ถูกหวยครับแม่มันย้ายช้าไปหน่อยถ้าย้ายสักวันที่หนึ่งอาจารย์จะทายว่าคนลัคนาราศีกันแม่สาวน้อยของอาจารย์นั้นมีเกณฑ์ถูกหวยครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องความไม่คาดฝันพอดาวอาทิตย์มาเจอกับดาวศุกร์ก็มีเกณฑ์ถูกหวยแต่ว่าอีกในหนึ่งในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เลยครับมีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันแล้วก็เงินที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นเงินก้อนใหญ่ครับและมี รายได้หลายทางแต่ด้วยความที่ดาวพุธนั้นโคจรไม่ดีถ้าพุธดาวดีนะอาจารย์ว่าจะได้เยอะกว่าปกติแต่พอพุธถอยหลังอาจารย์ก็จะบั่นทอนอย่างเช่นนะครับปกติเคยได้ห้าสิบบาทในช่วงที่ดาวศุกร์เป็นอุดอาจจะได้ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบแต่พอดาวพุธโคจรถอยหลังก็บั่นทอนมาจากจะควรได้ร้อยหนึ่งหรือร้อยยี่สิบก็เหลือเจ็ดสิบ แปดสิบแต่ก็ยังได้เยอะอยู่กว่าปกติครับและในช่วงวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบหกนั้นดาวศุกร์นั้นได้ราชาฤกษ์แสดงว่าจะได้เยอะกว่าปกติคูณสองเข้าไปอีกนะครับเพราะนั้นจะเป็นช่วงที่ make money ครับเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจครับ make money อย่างเดียวเลยนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบสามเมษายนดาวอาทิตย์ย้ายออกทำให้เหลือเป็นพุธศุกร์ราหูช่วงนี้ต้องระวังคำพูดสักนิดนึงนะครับแล้วก็ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่สิบหกทำให้ด้านจิตใจเริ่มดีขึ้นแต่ทีเนี้ยดาวศุกร์เองมันเข้าสมโนฤกษ์แล้ว มันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งกันอาจารย์ก็จะพยากรณ์ว่าด้านจิตใจดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับแต่การเงินนั้นมันก็ยังได้เยอะอยู่แต่มันอาจจะไม่ได้ตามเป้าอย่าซื้อของเก็งกำไรในช่วงนี้เช่นคิดว่ามันจะขึ้นก็ไปซื้อหุ้นตัวนี้ไว้อะไรเงี้ยมันจะได้เหมือนกันแต่มันจะได้ไม่อย่างที่ต้องการหรืออย่างที่หวังเท่าไหร่เพราะนั้นอย่าซื้อของเก็งกำไรแต่ถ้าทำมาหากินสุจริตมีอะไรทำไปอาจารย์ว่ายังได้อย่างที่ต้องการครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามเมษาครับดาวอังคารย้ายราศีดาวอังคารเป็นดาวสัจฉะและเป็นดาวมรณะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะขายบ้านขายรถขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ก็มีเกณฑ์ขายได้ในช่วงนี้หรือถ้าใครกำลังรอมรดกก้อนใหญ่อยู่ก็มีเกณฑ์ได้รับมรดกในช่วงนี้เหมือนกันแล้วก็ถ้าอยากจะซื้อที่ติดน้ำช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีครับสามารถซื้อได้ครับและนะครับในช่วงวันที่ดาวศุกร์นั้นได้วรโคตมะนวางนะครับก็จะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เมษายนเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้เครื่องรางได้ของขลังเป็นของที่จะอำนวยอวยพรเกี่ยวกับเรื่องรายได้ทำให้เฮงอาจจะเป็นพระสังฆจายพระปิดตาอะไรลักษณะนั้นครับหรือเป็นราหูเป็นอะไรอะวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องลาภผลเงินทองครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดดาวศุกร์ย้ายราศีทีนี้ นะครับด้านการเงินอาจารย์ว่าจะหาได้แต่เก็บไม่อยู่นะครับเพราะดาวศุกร์นั้นตกภพมรณะแต่เป็นอีกมุมหนึ่งถ้าจะขายของเก่าของมือสองหรือจะซื้อของเก็งกำไรก็สามารถทำได้นะครับและในช่วงดังกล่าวนั้นอย่าซื้อของหลังจากวันที่สามสิบเวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปดาวศุกร์นั้นจะเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะซื้อของสะสมเช่นเป็นตุ๊กตาเป็นตุ๊กตุ่นเป็นโมเดลให้ซื้อในช่วงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ไม่เกินวันที่สามสิบ เมษายนครับและหลังจากนั้นวันที่ สามสิบ เมษายนพฤหัสย้ายราศีทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นแต่การเงินดันตกภพมรณะเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะดาวศุกร์จะย้ายออกจากภพมรณะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ดีอย่างจับต้องได้เห็นชัดอะไรลักษณะนั้นครับส่วนตัวรายได้เสริมนะครับเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์นั้นโคจรอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันย์ก็จะมีเกณฑ์เริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆช่วงที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับก็จะเป็นช่วงวันที่ห้านะครับเมษายนแต่ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเพราะในช่วงนั้นดาวเสาร์ได้วรโคตมะนวางแต่ถ้าจะเริ่มอะไรใหม่ๆอาจจะทำกับเพศตรงข้ามหรือของที่ขายเป็นของที่เพศตรงข้ามนั้นใช้หรือซื้อนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่ยังไม่ได้นำให้ลาออกจากงานแล้วมาเริ่มงานใหม่เป็นตัวรายได้เสริมนั้นสามารถทำได้ในเดือนนี้ครับส่วนการรับลูกน้องลูกน้องจะสร้างปัญหาพอสมควรครับแต่สามารถควบคุมได้นะครับการรับลูกน้องน่าจะเป็นช่วงเดียวกันคือวันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสามไม่เกินจากนี้ครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวคนรักต้องระวังแฟนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายดาวพฤหัสเป็นดาวพันธุต้องระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณพ่อคุณแม่ครับดาวพฤหัสนั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษต้องระวังเรื่องฟืนไฟความร้อนครับวันที่สิบสามเมษายนดาวอาทิตย์ย้ายไปทับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพมรณะนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการไปไหนคนเดียวนะครับและตัวดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนั้นนะครับอยู่ในภพอริเพราะนั้นต้องระวังโรคทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับระบบหายใจเพราะนั้นในเดือนนี้ตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้าระวังทั้งหมดเลยครับหลังจากนั้นวันที่สองเมษายนดาวศุกร์ย้ายราศีทีนี้ให้ระวังกับเรื่องเส้นเอ็นขาเข่าระวังศีรษะนะครับระวังศีรษะระวังหัวเข่าระวังเส้นเอ็นครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ดาวอังคารย้ายราศีเป็นเกษตรสลับเรือนก็จริงแต่อังคารนั้นย้ายไปเป็นคาดประจำราศีเพราะนั้นให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์เหมือนเดิมครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ด ดาวพุธโคจรตกภพเออขอโทษดาวศุกร์โคจรตกภพมรณะดาวศุกร์เป็นดาวทรัพย์สินให้ระวังทรัพย์สินเสียหายสูญหายแล้วก็ให้ระวังสุขภาพของเจ้านายหรือคุณพ่อคุณแม่อย่างที่อาจารย์บอกนะครับและหลังจากวันที่สามสิบดาวพฤหัสย้ายออกจากภพมรณะนะครับเท่ากับสุขภาพของคู่ครองคนรักดีขึ้นนะครับสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ดีขึ้นดาวพฤหัสคุ้มครองลัคนา ทำให้เรื่องร้ายๆนั้นจะกระทบคนลัคนาราศีกันนั้นไม่เยอะเท่าไหร่เพราะนั้นแม่สาวน้อยของอาจารย์ยักษ์รอสามสิบเมษายนเป็นต้นไปครับและนะครับดาวทุกอย่างจะทยอยตกภพมรณะและย้ายออกมาเท่ากับว่าเรื่องต่างๆจะเริ่มดีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องทำบุญหนักสักหน่อยนึงแล้วก็นะครับใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังสักนิดหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้ นะครับมาดูเกี่ยวกับเรื่องนะครับการงานและการเงินบ้างเนื่องจากดาวการเงินเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์ในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองนั้นดาวศุกร์ก็เสวยฤกษ์ดีนะครับแต่ดาวศุกร์อยู่ในภพอรินะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับจะเริ่มงานในวันที่หนึ่งวันที่สองก็ได้แต่มันอาจจะเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบๆหรือทำไม่ได้นานเพราะดาวการงานเองเป็นนะครับดาวพุธดาวพุธนั้นยังโคจรถอยหลังอยู่กว่าจะกลับมาเดินต้องรอจนถึงวันที่สิบหกเมษายนแต่นะครับหลังจากวันที่สองไปแล้วดาวศุกร์ย้ายราศีลักษณะงานอาจจะเป็นงานต่างประเทศงานทางไกลงานที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นงานการแก้ปัญหาไอ้ตรงนี้อาจารย์มองว่าเหมาะสำหรับคนที่ตกงานนะครับแต่ถ้าคนต้องการย้ายงานหรือเริ่มต้นงานใหม่จริงๆอาจารย์ว่าถ้ารอได้พฤษภาดีกว่าครับแต่ถ้ารอไม่ได้อดรนทนไม่ไหวแล้วในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองก็พอไหวครับแต่ถ้าจะให้ดีอยากได้งานเกรด A พรีเมียมทั้งดาวพุธและดาวการเงินผลรายได้ตอบแทนนั้นจะได้ราชาฤกษ์ในวันที่ห้าเมษายนเพราะนั้นในช่วงที่ห้าเมษายนจนถึงวันที่สิบหกเมษายนนั้นจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการต่อรองเรื่องเงินเดือนครับแต่ถ้าอยากได้งานที่มีความมั่นคงดาวพุธจะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่สิบหกเมษายนครับลักษณะงานที่มีเข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานต่างประเทศเป็นงานเดินทางไกลเป็นงานเกี่ยวกับด้านการบริการการ service เป็นงานด้านการแก้ปัญหาครับหลังจากนั้นงานต่างประเทศงานทางไกลก็จะหมดไปในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนแต่ถ้าอยากได้งานราชการแนะนำให้สอบไกลๆบ้านตัวเองเช่นอยู่เชียงใหม่สอบไปขอนแก่นอยู่กรุงเทพสอบไปสงขลาอะไรลักษณะนั้นไปถิ่นทุรกันดารมีเกณฑ์ได้ครับหลังจากนั้นดาวการงานที่กลับมาเดินค่อนข้างเร็วใครตกงานอยู่จะได้งานแบบไวว่องคือไปคุยงานแล้วจะรู้เลยว่าได้งานเขาจะเอาหรือเขาไม่เอาอะไรลักษณะนั้นนะครับและดาวพฤหัสที่เป็นดาวที่อยู่อาศัยพอตกภพมรณะแสดงว่างานที่ได้อาจจะเป็นงานที่ต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่หรือย้ายประเทศอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามดาว อังคารย้ายราศีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นงานตัวแทนงานในหน้างานต่างประเทศงานด้านบริการยังเหมือนเดิมแต่นะครับตัวดาวพุธเองนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปไม่ควรเริ่มงานหรือสมัครงานแล้วเพราะนะครับดาวพุธนั้นจะไม่ได้ราชาฤกษ์และจะเป็นดาวเป็นดาวได้สมโนฤกษ์แสดงว่ามันจะเป็นงานเฉพาะด้านเป็นงานเฉพาะทางและตัวดาวศุกร์เองก็ตกภพมรณะแต่ยังมีจุดดีอยู่ถ้าท่านขายของมือสองขายของเก่าช่วงนี้ ทำได้ครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ไม่เกินวันที่ สามสิบ เมษายนส่วนการรับลูกน้องนะครับอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นในช่วงวันที่ ห้า เมษาแต่ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสาม เมษาครับเพราะเลยไปกว่านั้นดาวเสาร์นั้นจะไม่ได้วรโคตมะนวางวรโคตมะนวางแปลว่าดีมากๆเลยแล้วกันประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะนั้นในเดือนนี้ก็มีมุมที่จะได้เงินเดือนดีแล้วก็ย้ายงานครับแต่ถ้ารอได้พฤษภาดีกว่าครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ฝากไว้นิดนึงครับใครอยากจะทำบุญแต่นึกไม่ออกนะครับตอนนี้วัดท้ายย่านนะครับมีให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องทางเดินในวัดนะครับและนะครับใครต้องการที่จะสร้างนะครับพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็สามารถทำได้เลยอาจารย์ขึ้นข้อความไว้ด้านบนของคลิปแล้วนะครับทั้งบัญชีวัดท้ายย่านและบัญชีของเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็ทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยไม่ทำเลยอนุโมทนาก็ได้ครับอ่ะเรามาดูด้านความรักกันจากใจ ในเดือนนี้ ดาวพฤหัสได้ ราชาโชคแต่ตกภพมรณะดาวราหูเล็งลักอาจารย์กลัวเหลือเกินคือคนลัคนาราศีกันแม่สาวน้อยของอาจารย์คือ คนดีไม่รักครับไปรักคนไม่ดีเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้จะต้องใช้ความเข้มแข็งของตัวเองแต่ดูแล้วใจท่านไม่ได้เข้มแข็งเลยเพราะดาวพุธก็โคจรถอยหลังเดี๋ยวก็อ่อนไหวเดี๋ยวก็ขี้น้อยใจเดี๋ยวก็อยากอยู่คนเดียวเดี๋ยวก็อยากมีแฟนนะครับและดาวพุธเองโคจรเจอกับดาวราหูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันมาเองอย่าไปมุ่งหวังอยากได้นะครับเพราะดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศพอดาวเจ้าเรือนภพวินาศไปอยู่ในภพคนรักแสดงว่ามันจะเจอคนถูกใจแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้ฝันครับและท่านจะฮอตฮิตมากเลยในช่วงเดือนที่สองดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเล็งลักนะครับดาวศุกร์นั้นเป็นดาวการเงินและดาวศุกร์เป็นดาวภพสุภะแสดงว่าจะเจอคนมีอายุเจอคนมีตำแหน่งใหญ่กว่าเข้ามารักมาชอบแต่อย่างที่บอกนะครับพฤหัสที่มันอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลย ถ้าอยากได้คนมีเงินอาจารย์ว่าทั้งเดือนเนี่ยได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนจะได้คนที่หาเงินเก่งรายได้ดีการงานค่อนข้างดีแต่ถ้าเป็นมุมดาวแล้วอาจารย์ไม่อยากให้รับเข้ามาเพราะว่าดาวพฤหัสที่มันตกภพมรณะคบกันเขาอาจจะไม่สบายหรือคบกันเขาอาจจะย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศไม่ค่อยได้เจอกันแค่นั้นเองแต่ถ้าหาว่าต้องการแค่คนคุยต้องการคนคุยด้วยแก้เหงานะครับในเดือนนี้มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเพราะหลังจากวันที่สิบสามเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ก็ย้ายราศีไปเจอกับดาวพฤหัสอีกแสดงว่าถ้าจะเอาหน้าตาดีมีเสน่ห์จะเป็นช่วงหลังจากสิบสามเมษายนเป็นต้นไปครับแต่การเงินก็ดีครับมีรายได้ดีการงานค่อนข้างดี หลังจากนั้นวันที่สิบหกดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติท่านจะเริ่มคิดได้คำว่าคิดได้มีสองอย่างคือจะเลือกไว้คนหนึ่งหรือไม่ก็รับหมดเลยเพราะอะไรครับตอนนี้ดาวท่านเป็นประมีความอยากมีแฟนอยากมีความรักค่อนข้างเยอะเพราะนั้นท่านอาจจะรับหมดเลยก็ได้แต่ถ้าให้เลือกนะถ้าจะไปถึงใจว่าจะเอาใครแนะนำสามสิบให้พฤหัสย้ายก่อนนะหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามเป็นมุมดาวที่ไม่ดีแม้ว่าพฤหัสกับอังคารจะเป็นเกษตรสลับเรือนอาจารย์ว่าท่านจะไปเอาคนที่ไม่คู่ควรมาเป็นแฟนและมันจะเป็นอะไรที่เลิกกันยากยืดเยื้อยาวนานเพราะมันได้เกษตรสลับเรือนครับและหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับดาวศุกร์ตกภพมรณะไปทับดาวพฤหัสอาจารย์มองว่าถ้าไปรับใครเข้ามาในช่วงนี้ท่านจะจ่ายเงินให้เขามากกว่าเขาจ่ายเงินให้ท่านก็เรียกว่าเป็นรักที่โดนเอาเปรียบเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่แนะนำหลังจากวันที่ยี่สิบสามเมษายนเป็นต้นไปและหลังจากวันที่สามสิบเมษายนความรักของคนลัคนาราศีกันจะเบ่งบานครับอาจจะเจอทางโซเชียลออนไลน์หรือแอปพลิเคชันการหาคู่แต่จะเป็นคนที่มีความลับค่อนข้างเยอะแต่เป็นคนที่หาเงินได้ค่อนข้างเก่งและอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ที่จะมีแฟนค่อนข้างสูงเพราะว่าคนลัคนาราศีกันนั้นมีความอะไรครับอยากจะมีแฟนในช่วงนี้ครับเพราะเท่ากับว่าสามสิบ นะครับเมษาหลังพฤหัสย้ายไปจนถึงวันที่เจ็ดนะวันที่เจ็ดพฤษภาสามารถครับแต่ถ้าเลยไปกว่านั้นแล้วดาวพุธตกภพมรณะก็ไม่มีมุมดาวให้เจอรักดีๆอีกเช่นเดียวกันเพราะนั้นนะครับก็จะเป็น สามสิบถึงเจ็ด พฤษภาอาจารย์ถ่ายล่วงหน้าให้ครับส่วนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับต้องระวังเรื่องการเลิกลาหรือการทะเลาะกันเพราะดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริเล็งลัคนาเรื่องที่เกิดหนึ่งครับเรื่องมือที่สาม สองเรื่องรายได้ สาม เรื่องความลับแตกครับสามอย่างนี้จะทำให้ท่านมีปัญหาเลิกลากันต้องระวังแล้วก็ให้ระวังสุขภาพของแฟนหรือคนรักด้วยส่วนด้านการเงินในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนแฟนท่านจะหาเงินหางานได้ค่อนข้างดีไม่น่าวิตกกังวลอะไรเพียงแต่ว่าต้องระวังเรื่องคำพูดแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับและสุขภาพของแฟนและคนรักท่านด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีกันย์แม่สาวน้อยของอาจารย์ยักษ์ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ